ผมเปอร์ครับ
รู้จักมาครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีได้รู้จักครับวันนี้มาทำอะไรอ่ะ
พี่ชะ มาเที่ยว วชิรธรรมสาธิตครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ยันยันยันหลวงพ่อ
ยันหลวงพ่อแล้วต้องติดตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่ได้ ไม่ได้ หมวกกันน็อกไหม
ได้เลย
เออเอาตรงไหนดีครับ มันบังเลยพี่
ไม่
เฮ้ยมันบังอะ
ไม่บังไม่บังอันนี้ได้ดีเลยบังบังแดดผมได้ด้วย
ไม่บังนะ
สบายดีครับ
สบายดีครับ โอ้โหดีใจจัง พี่หน้าคล้ายๆพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะแสดงว่าหนุ่มๆพี่หล่อมากเลยนะเนี่ย
เพิ่งเพิ่งมีคุณเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยเพราะเขาบอกว่าผมเหมือนหลิว
หลิวเตอร์หัว
อ้า
เออเหมือนเหมือนเหมือน พี่หล่อมากเลยอ่ะ
เพิ่มมาแถวนี้อ่ะ
ผมเดินมาครับ
มาจากสตาร์ทจากไหนเนี่ย
มาจากวัดวชิรธรรมสาธิตครับ
อ๋อไม่จากวัดทุ่งเหรอ
ครับ
ยินดีนะที่ได้เจอคุณ
พี่ พี่ชนะทิศเออ
ผมเจอคุณในโทรทัศน์บ่อยมาก
โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนพี่สาวเยอะใช่ไหม
ชอบคุณมาก หมายถึงอะไรนะ
ตอนเด็กตอนหนุ่มๆนี่สาวเยอะไหม
อ๋อพอมีผมเด็กวัดทุ่ง
อ๋อโอ้เด็ก
เด็กเด็กวอทอผมเป็นประธานนักเรียนปีสองแปด
ประธานนัก โอ้โห ประธานนักเรียน
ประธานนักเรียนวัดทุ่งปีสองแปดเนี่ย
เออ
เนี่ย
สวัสดีครับ ยินดีให้ได้รู้จักครับ
แฟนคลับครับ
โอ้ขอบคุณครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อติ้งครับ
พี่ติ้งเปอร์ครับ
ครับผม
ยินดีให้ได้รู้จักนะ
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้สิครับพี่ติ้งพี่พี่หลิวอย่าเพิ่งไปนะ พี่ติ้ง
ครับผมถ่ายถ่ายรูปให้ผมได้ไหมฮะ
ได้สิครับ เดี๋ยวให้พี่ให้พี่หลิวช่วยถ่ายให้โอ้ขอบคุณครับ
อ่า
นี่พี่ชนะทิศเขามาทักก่อนอ่ะ
อ่าครับผมฮะ
ขอบคุณครับพี่ติ้ง
ขอขออนุญาต
แล้วพี่ติ้ง
โพสเฟซบุ๊กได้ไหมครับ
ได้เลยแล้วพี่ติ้งช่วยถ่ายให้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 พี่เขาบ้างได้ไหมอ่ะ
อ่า อ่าได้ได้ ได้ครับผม
นี่พี่ติ้ง
ครับ
นี่พี่ชนะทิศ
อ๋อครับผม
หรือว่าชื่อหลิว
ครับ
พี่อยู่ซอยนี้ป่ะ
ผมอยู่น้อยหนึ่งครับ
อ่าเนี่ยถ้าเจอกันก็ทักกันเอ้ามาอีกคนแล้วสวัสดีครับ
ซอยเราก็ท
พี่พี่อะไรครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ำถ่ายก่อนนะ
ยินดีให้ได้รู้จักครับอ่ะเดี๋ยวก่อน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพี่ชื่ออะไร
คุณกัญญา
พี่ปัญญาเปอร์
กัญญากัญญา
กัญญา
ครับผม
พี่กัญญาเปอร์ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่รู้จักครับ
ระวังรถต่อท้ายรถชนนะครับ
ครับผม
ครับผม
จะรีบไปไหนเปล่า
ไม่รีบครับ
อ่ะเดี๋ยวมาคุยด้วยขอไปคุย
ผมผมสงสัยนิดนึงทำไมมาเดินแถวนี้ทำไมไม่เดินต่างจังหวัดหรือว่าที่ที่มันไอ้นั่นน่ะ
ครับ คือผมเดินแถวเนี้ยครบ
ปกติคุณเดินตามต่างจังหวัดหรืออะไรพวกเนี้ย
ไม่ใช่ ผมเดินครบแล้วอุดมสุข
อ่า
อ่อนนุชปุณวิถี
อ๋อผมอยู่ปูนวิถี
ใช่ไหม บางจากอะไรอย่างเงี้ยตกบางนาอะไรไปหมดแล้ว
อ่าครับผม
เหลือแค่ซอยเนี้ยที่มันทะลุได้ทุกย่านเลยศรีนครินทร์บางนาอ่อนนุช
อ๋อ ครับผม อ่าฮะ
ยังไม่ได้มาวชิรธรรมสาธิตก็เลยมา
นั้นไปบางน้ำผึ้งผมตามไม่ทัน
อ๋อพี่เจอเหรอ
ตามไม่ทัน
พี่เจอเหรอไอ้ยาโอ้โหนี่เจอมาแล้วสุดท้ายก็ได้เจออีกนะเนี่ย
ตามไม่ทันเข้าไปคุยไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะผมลืมพี่รถ พี่ติ้ง
ครับ
พี่
กันยา
พี่กัญญาเปิดพี่กัญญาทำอะไรอยู่แถวเนี้ยครับ
ผมขับวินเหมือนกันนี่แหละ
ขับวินแล้วรู้จักกันไหม
ก็ไม่ค่อยรู้จักครับ
ไม่รู้จัก
ผมอยู่เขตประเวศ
อ๋อพี่อยู่เขตประเวศ
แต่บ้านผมอยู่แถวนี้
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้แต่ไปขับเขตประเวศ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วพี่บ้านอยู่เขตประเวศแต่มาขับแถวนี้
บ้านผมอยู่ซอยเนี้ยซอยสามสี่เนี่ย
อ๋อสายทำซี่เอ้าซอยเดียวกับ ซอยเดียวกับพี่เล็กอะดิ พี่เล็กที่เป็นแม่บ้านอยู่ พี่เล็กกับพี่พี่สาวเขาอะชื่ออะไรนะพี่หนิง
อ๋อยี่หนิงเหรอ
อ่าอ๋อซอยเดียวกัน พี่ติ้ง
ครับผม
รักษาสุขภาพนะครับ
ครับผม
ความสุขของพี่ติ้งทุกวันนี้คืออะไรครับ
ก็ตื่นมาได้มีชีวิตอีกวัน
ตื่นมายังมีลมหายใจ
ใช่ครับ
แล้วความทุกข์ล่ะครับ
เวลาสุนัขไม่สบาย เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
อยู่กับสุนัขสองคน
ใช่ครับ ไม่ครับ ตอนนี้เหลือ ห้า ตัว เดิมมี สิบเอ็ด ตัว ตายไป หก แล้ว
<laughs> ได้ครับพี่ติ้งผมเปิดนะครับยินดีให้ได้รู้จัก
ครับ